สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎหมายที่ ใกล้ตัวคนทำงานมากๆเลย คือพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และก็สภาพแวดล้อมในการทำงานพศ 2554 เราจะมาดูภาพรวมกันนะครับจากเอกสารสรุปที่เรามีว่าโครงสร้างหลักๆ มันเป็นยังไง เป้าหมายก็คือให้เข้าใจกรอบของกฎหมายนี้ แล้วก็ผลกระทบต่อที่ทำงานจริง ๆ ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทำตามกฎเฉยๆนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ส่วนแรกเลยนะครับ หมวด 1 บททั่วไป ตรงนี้จะมีมาตรา4ที่ให้คำนิยามสำคัญสำคัญ อย่างเช่นคำว่าความปลอดภัย ลูกจ้าง หรือว่าสถานประกอบกิจการ ทำไมการเริ่มด้วยนิยามพวกนี้มันถึงสำคัญล่ะครับ แบบว่าต้องปูพื้นตรงนี้ก่อนเลยเหรอครับ
อ๋อค่ะ คือการมีคำนิยามที่ชัดเจนตั้งแต่แรกเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าไม่มีคำนิยามกลางเนี่ยคำว่าสถานประกอบกิจการเนี่ยอาจจะตีความไปได้หลายแบบเลย แล้วทีนี้ก็จะงงกันว่า เอ๊ะ กฎหมายนี้มันใช้กับที่ทำงานแบบไหนบ้าง นิยามที่ชัดเจนก็เลยเหมือนเป็นภาษากลางให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อน มันช่วยลดความคลุมเครือ แล้วก็เป็นฐานให้หมวดต่อๆไปเนี่ยมันบังคับใช้ได้จริงค่ะ ให้รู้ว่าใครมีหน้าที่อะไร ขอบเขตอยู่ตรงไหนนะคะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนตั้งหลักให้ตรงกันก่อนจะไปต่อ ทีนี้ไปที่หมวด 2 ครับ สิทธิและหน้าที่ของนายจ้างลูกจ้าง อันนี้น่าสนใจ มีทั้งมาตรา 10 ที่พูดถึงหน้าที่นายจ้างต้องจัดสภาพแวดล้อม ต้องอบรม ต้องมี PPE ให้ แล้วก็มาตรา 14 ที่เป็นหน้าที่ลูกจ้างบ้าง ที่ต้องร่วมมือ ต้องทำตามกฎ ต้องใส่ PPE ดูเหมือนกฎหมายจะเน้นมากๆเลยนะครับ เรื่องความร่วมมือจากทั้งสองฝ่าย
ใช่เลยค่ะ หัวใจหลักๆ เลยก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าความรับผิดชอบร่วมนะคะ ไม่ใช่ว่าผลักภาระไปให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเดียว กฎหมายมองว่าความปลอดภัยเนี่ยมันจะเกิดได้จริงก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายต้องช่วยกันนายจ้างก็มีหน้าที่ลงทุนจัดการระบบให้ดี ส่วนลูกจ้างเองก็ต้องปฏิบัติตามแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย ถ้าขาดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปเนี่ยโอกาสเกิดอุบัติเหตุก็สูงขึ้น มันคือการมองว่าความปลอดภัยเป็นประโยชน์ร่วมกันค่ะ
ครับครับ การสร้างความรับผิดชอบร่วมกันนี่ฟังดูดีเลย แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ กฎหมายวางกลไกจัดการเรื่องนี้ในองค์กรยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีหมวด 3 เรื่องการบริหารจัดการความปลอดภัย
ใช่ค่ะ หมวดนี้จะเริ่มวางโครงสร้างที่ชัดเจนขึ้นแล้วค่ะ อย่างมาตรา 18 เนี่ยกำหนดให้ต้องมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าจปนะคะ ซึ่งจปก็ต้องมีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดเลยนะคะทำหน้าที่ดูแลให้คำแนะนำเรื่องความปลอดภัยโดยตรง แล้วถ้าเป็นกิจการที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย มีลูกจ้างตั้งแต่ 50 คนขึ้นไป มาตรา 19 กับ 20 ก็กำหนดเพิ่มอีกว่า ต้องมีคณะกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน หรือคปอ ซึ่งในคปอเนี่ยก็จะมีตัวแทนทั้งจากฝ่ายนายจ้างและก็ลูกจ้างด้วยค่ะ
อ๋อ การมีจปกับคปอนี่เหมือนกัน บังคับให้มีคน มีหน่วยงานมารับผิดชอบชัดเจนเลย ช่วยให้เรื่องความปลอดภัยมันไม่ใช่แค่เรื่องลอยๆ แต่มีคนคอยขับเคลื่อนจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ คือแบบนั้นเลย มันทำให้การจัดการความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นระบบมากขึ้น ไม่ใช่ว่าแล้วแต่ความสมัครใจของผู้บริหารอย่างเดียว พอมีจปมีคปอ ก็จะมีคนคอยติดตาม ตรวจสอบ วางแผน แล้วก็เสนอแนะปรับปรุง คือไม่ใช่แค่ตั้งขึ้นมาให้ครบตามกฎนะคะ แต่เป็นกลไกที่ควรจะทำงานจริง ๆ เพื่อป้องกันเชิงรุก ดีกว่ามารอแก้ปัญหาตอนที่มันเกิดเหตุไปแล้วนะคะ
เข้าใจครับ พอมีระบบมีคนดูแลแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยใช่ไหมครับ หมวด 4 การตรวจสอบและควบคุม อันนี้ดูเหมือนจะให้อำนาจเจ้าหน้าที่ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะมาตรา 34 ที่บอกว่าพนักงานตรวจความปลอดภัยเนี่ยเข้าตรวจได้เลยโดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า การให้อำนาจแบบนี้มันบอกอะไรเราครับ
มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยค่ะว่าภาครัฐต้องการให้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันจริงจัง การเข้าตรวจโดยไม่ต้องแจ้งเนี่ยมันทำให้เจ้าหน้าที่ได้เห็นสภาพความเป็นจริงณขณะนั้นเลย ไม่ใช่สภาพที่ มีการเตรียมการไว้รอรับการตรวจนะคะ มันเหมือนเป็นการเพิ่มแรงกดดันให้สถานประกอบการ ต้องรักษามาตรฐานความปลอดภัยที่ดีอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ทำดีตอนจะถูกตรวจ และที่สำคัญนะคะ ยังมีมาตรา 32 ที่ห้ามไม่ให้ใครไปแก้ไขหรือว่าซ่อนเร้นหลักฐานเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วย อันนี้ยิ่งตอกย้ำเลยค่ะว่า รัฐเอาจริงเรื่องการตรวจสอบ เพื่อหาสาเหตุ แล้วก็ป้องกันปัญหาในระยะยาวค่ะ
อ๋อ ครับครับ ชัดเจนเลย คือต้องพร้อมเสมอจริง ๆ ไม่ใช่แค่ผักชีโรยหน้า แล้วถ้าเกิดว่าไม่ทำตามล่ะครับ หมวด 5 บทลงโทษมีกำหนดไว้ยังไงบ้างครับ
เจนนะคะ เช่น ถ้านายจ้างไม่แต่งตั้งจปตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ย อาจจะมีโทษปรับสูงถึง 200,000 บาทเลยนะคะ หรือถ้าไปขัดขวางเจ้าหน้าที่ตอนเข้าตรวจเนี่ย ก็อาจจะเจอโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลย ตัวเลขพวกนี้ก็แสดงให้เห็นว่ากฎหมายนี้มันมีผลบังคับใช้จริงจังค่ะ ไม่ใช่แค่คำแนะนำลอยๆ
ครับ ชัดเจนมากเลยครับ สรุปจากการที่เราลองไล่ดูภาพรวมพรบความปลอดภัย 2554 ฉบับนี้นะครับ เราก็จะเห็นโครงสร้างที่ค่อนข้างครบวงจรเหมือนกันนะ ตั้งแต่การวางนิยามให้ชัดเจนกำหนดบทบาทหน้าที่ร่วมกันของนายจ้างลูกจ้าง สร้างกลไกบริหารจัดการผ่านจปแล้วก็คปอ มีอำนาจตรวจสอบที่เข้มแข็ง และก็มีบทลงโทษที่ชัดเจนมารองรับด้วย
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองให้ลึกไปกว่านั้นนะคะ ตามแนวคิดที่แหล่งข้อมูลเนี้ยพยายามจะชี้ให้เห็นเนี่ย การเข้าใจกฎหมายฉบับนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการทำตามเพื่อหลีกเลี่ยงโทษปรับเท่านั้นนะคะ แต่มันเหมือนเป็นพิมพ์เขียว หรือเป็นแนวทางในการวางระบบบริหารจัดการความปลอดภัยในองค์กรอย่างเป็นมืออาชีพเลย คือเป็นการลงทุนเพื่อลดความสูญเสีย ทั้งชีวิต ทรัพย์สิน แล้วก็ยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับพนักงานได้ด้วยค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับทำให้เห็นภาพใหญ่ขึ้นเยอะเลย งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อเล่น ๆ แล้วกันนะครับ ว่านอกเหนือจากการมีกฎ มีระเบียบ มีบทลงโทษแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถนำเอาเจตนารมณ์จริง ๆ ของกฎหมายเหล่านี้ ไปสร้างเป็นวัฒนธรรมความปลอดภัย ที่มันฝังลึกอยู่ในใจของทุกคนในองค์กรได้จริง ๆ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของที่ทำงาน แล้วก็อาจจะส่งผลต่อความสำเร็จขององค์กรในภาพรวมได้ยังไงบ้าง น่าจะเป็นเรื่องที่คุ้มค่ากับการลองคิดต่อนะครับ